มันมีเครื่องมือให้เยอะเลยก็เลยอยากศึกษาไงก็เลยมาก่อนเวลา แล้วก็มันมีไอ้ตัวเพิ่มกล้องมันจะเพิ่มยังไงอะไรแบบนี้ไง
อ๋อ
เพราะว่ามันก็แตกต่างจาก
อืม
บ้านแดงที่เจ้ไอ้นั่นอะ
ไลฟ์อยู่
เจ้ไลฟ์อยู่แล้วแล้วมันเพิ่มกล้องแล้วมันต้องเลื่อนอะไรอย่างนี้ไงก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแต่พอมาที่บ้านดำ
อืม อืม
ติ๊กตอกแล้วมันเออมันมันเป็นอีกระบบหนึ่ง
อืม อืมก็ดีดิเผื่อมีใครส่งละของรางวัล
เออ ก็ลองดูอ่ะไม่ทำไม่รู้อ่ะ
มันก็ได้อยู่ ใช่
ไม่ลองไม่รู้เนาะ
เดี๋ยวไลฟ์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีเหมือนเหมือนพวกนี้แหละเพราะว่าบิวตี้ส่วนมากเขามาไลฟ์ตอบกันก็เยอะอยู่
อืม <laughs> อืม
ใช่ มันก็พอได้กำไรบ้าง
ลืมกันแล้วใช่ไหมใครคนนั้นที่เคยกุมมือไว้ คำสัญญาที่เคยมันเลือนหายมันไม่เคยมีใจ กินแล้วมันก็น่าช้ำน้อยใจลึกจนแทบไม่เหลือลมหายใจเหมือนตะวันดับกลางวันแสงหายไปโลกกลายเป็นดำในพริบตา
ไม่ได้เลย
อะไรพี่ป่า พูดไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมนะเราเนี่ย
โอ้ หมอปลาว่าไง หมอปลา
พูดไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมแล้วเราอ่ะ
ปีใหม่นี่ต้องจัดหมูกระทะแล้ว
เอาเหรอ
ใช่
ใครกระโดดเนี่ย
ไม่รู้เขาเล่นไหนนะ มีเบอร์หนึ่งไง
โอ้ยเซลล์แล้วเหรอจะเซลล์แล้วอะไรดิ
ส่งเงินมาด้วยเจ๊
เกิดมาพร้อมเงินกองเงินกองทองเลยหรือไงไม่รู้นี่รวยตั้งแต่เกิดเลยเหรอ
ห่อเงินมาด้วย โอ้ยเบื่อเบื่อแล้วนะ
ไอเรายังไม่ลงพื้นยังไม่ได้เก็บเงินเลยเนี่ย
จากนั่นนะคือแบบ โอ้ยไปเกลียดจริงๆเลยว่าลงแล้วมันยืนนิ่งเนี่ย
เออ บ้ากันแล้ว
แล้วยืนนิ่ง
ยังไม่แก้
เออ ยังไม่แก้เลยเดี๋ยว
ยังไม่แก้เลยหมอปลา
ตาย เออ
มันมันไม่ลื่นไหลใช่ไหม ใครใครใคร
ใช่มันไม่ร้อย
มันโดดมาแบบ
ใคร
มันไม่ร้อย
ใครเล่นอะไรนะเอ่อลูกซองแม็ก แม็กทองเลยเนี่ย
ลูกซองผมไม่เล่นเล่นไม่เป็น
<laughs> เพื่อนใหม่เราเล่นเปล่า ก็เซลแล้วฉันฉันเก็บเงินได้แค่พันหกเอง
เอ้ย
อะไร
ซิลเร็วมากเลย
ไม่กอด เรายังไม่ลงพื้นเลยมันเตือนแล้วว่าไอจะเซลภายในหนึ่งนาทีอ่ะโอ้ย
เงินมาด้วยเจ๊ มีเงินมาด้วย
แสดงว่าก่อนลงเกมมี <laughs> พากันมีมรดกกัน
รักเลย
โอ้
เออ
ฉันเปลี่ยนปืนดีกว่า โอ้ my god ฉันได้ เอ็ม โฟร์ ที่กล่อง โชคดีจัง
อืมขอแก้มือละตานี้เลยเล่นดีๆหน่อย
เออ วันนี้แหละเล่นดีๆหน่อย
บอกผมเนี่ยเจ้บอกผมนี่แหละไม่ได้บอกใครดิ บอกผมนี่แหละว่าเล่นดีๆหน่อย
หนึ่งพันใจไปต่อ คืออะไร คืออะไร
เออ ใครอ่ะ
เจ้าโอ๊ต โอ๊ตหนึ่ง
เออเดี๋ยวผมไปรอที่อัปเกรดนะเต้ตามมา
โอเค
เดี๋ยวผมรอนู้นแหละ
กดใจในไลฟ์เฉยๆ อ๋อ ขอบคุณครับ ไอ้ไอ้เนี่ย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 เดี๋ยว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 สโนว์บอร์ดใครจะเอา เจ้ไม่เอา เจ้เก็บมาเฉยๆเอาทิ้งแล้ว <laughs> ไม่ใช้
นั่นนั่นนั่น
ก็พี่เบอร์หนึ่งพี่
เก็บมาไม่ใช้ ไม่ใช้
เดี๋ยวได้เจอ iPad ใหม่ผมจะปรับกราฟิกให้สูงสุดเลยเนี่ย
เออ
เนี่ยจะซื้อ iPad ใหม่เดือนเดือนนู้นที่อีกนานเลยเดือนมีนาหนูผมจะเก็บเงินอยู่เดือนมีนาหนู
อืม
เอาไว้เล่นเกมนี้โดยเฉพาะ
เหมือนเด้ พัฒนาตะเพิ่นน่ะ
เล่นยาวเลยทีนี้
ทำงานได้เก้าพันห้าเองฉัน โอ้อิจฉาพวกที่มันแบบ
แต่มันก็ดีอย่างจอมันใหญ่ดี
<laughs> ลงลงปุ๊บ ลงลงปุ๊บเซลล์ปั๊บ
เล่นง่ายกว่า
ฮะ
อืม
เล่นง่ายกว่าใช้ ใช้ iPad
อ่ะรอตรงนี้แหละ รีบๆมา
หนึ่งปีทำใจบอกชอบบอกชอบสามวันเขาตอบมาสั้นๆขอโทษนะเราคิดแค่เพื่อน มันเกี่ยวกับเกมไหมเนี่ย
ใคร ใครอะไอโอ๊ตอะ
<laughs> จะส่งอะไรมา โอเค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 
แคปชั่น แคปชั่นก็มา
อืม
ผมไม่ซีเรียสหรอกเรื่องอย่างเงี้ยหาใหม่ได้ตลอดเวลาแหละ
เออเจก็ไม่ซีเรียสเหมือนกันเรื่องผู้ชายเนี่ย
เออเอา ผมไม่เคยเสียดายเด้
เอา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 อะไร
โอ้โหโคตรดีดเลยเอามาทำไมเนี่ย
อะไรดีด เบอร์หนึ่งไปด้วยกันเปล่าเบอร์หนึ่ง
ปืนมันดีดอะดีเด้
เบอร์หนึ่งครับไปได้ไหม
ดีดที่ผายมีชุเจ้มีกล่องม่วงยัง เอาปลาเปล่ากล่องม่วง เอามา
เบอร์หนึ่งอยู่ไหน
ครับ
เอา
เจะยืดใส่เบอร์หนึ่ง
อ่าผมซื้อก่อน
มาเร็วเร็วเร็วมาอ๋อมีสโนว์บอร์ดใช่ไหมโอเค
เออ
I see
ไอซีแปลว่าฉันเห็นคุณ
ไม่ I see มันเป็นประโยคแบบโอเคฉันเข้าใจอะไรแบบนี้น่ะ I see
อ๋อ ฉันเห็นนั่นแหละเจ้แปลว่าฉันเห็น
โอ้ย
ไอซีอ่ะ
ถ้าตอบแค่นี้มันก็บอกว่าฉันคอยเข้าใจแล้ว โอ้ย
เราเขาก็จะ
โอ้ยรถฉัน หงายท้องแหม my god มาอย่างรุนแรง
ปักธงเอาเลิกเอาใช้โกน
โอ้ยใครมีตังค์พันบ้างขอสักพันนี้
ฮะ
เกียรติ นะ
ขออะไรอ่ะ
เอ้ยมาทันเซลล์หรือเปล่าเมื่อกี้รถคว่ำด้วย
ตังค์
ขอขออะไรนะ
พันเดียว
หมอปลาว่าขออะไรนะ
เงิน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 
ขอเงิน
เงินเหรอ
เงิน
แล้วมันให้ตรงไหนอ่ะ
<laughs> ก็เกาะรูปเงินนั่นแหละเหมือนที่เราทิ้งอาวุธนั่นแหละบิ๊ก
รูปเงินรูปเงินโอ้
เออ
นี่เหรอ
ครับอ่าโอเคโอเค
เอ้ไม่เป็นนี่เออดีว่าความรู้ใหม่ เจ๊ไป
รับตัวหน่อย
มีรถครอบครัวใช่ไหมเจ๊เดี๋ยวไปข้างหน้านะ
มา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 ขี่มา
เออเจ๊ไปก่อนไปก่อนก่อนผมมีรถผมไปคันนี้
เอาเจ้ไม่มีรถอยู่ไหนวะ
อ้าว นี่รถครอบครัวไง
เรื่องไง
เออเออเออเดี๋ยวเจ้ไปเอง
มีรถครอบครัวไง
อ่ะขึ้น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 คำเตือนแล้วเนี่ย
ไอ้โหลดเอาอย่าไปเอานะมัน มันไม่น่าเอาทั้งสองอันเลยจริงๆบอกเลยออกตามตรง
เหรอ
นี่
ดูแต่เจ๊ตรงไหนมั่ง
นี่นี่นี่ไป
ไม่น่าเอาสักอย่างเลยอะ เนี่ย ริเวอร์ทาวน์ไงนั่นอ่ะ
โน่นนะที่สูงที่
โอ้โลตีนชัดๆอะ จอมจะเล่นแบบระมัดระวังตัวแล้ว
ค่อยๆไปเหรอ
ก็เล่นไปเรื่อยๆอะสิถ้ามี
อืม
ถ้ามีเวลาเอาโหลดเอาก็เอาโหลดเอาอะ
วงเรามาอยู่ตรงนี้แล้ว อันนี้พี่พี่ปามากับปูเหรอ เดี๋ยว
ครับ
มันเหมือน
เล่นมันเหมือนกันนะเนี่ยไอ้ปืน ไอ้เนี่ยไอ้อะไรวะเขาเรียก วาวเนี่ยก็เล่นลอยเหมือนกันเนี่ย
บอทมาแล้วอ่ะ
ตาย
ไม่สนไม่สน จริง
เจ๊ว่าไม่แบ่งให้มั่งเลย
ฮะ
เจ๊ว่าไม่แบ่งให้มั่งทำไมมันไม่เอาโหลดเอากันอ่ะ
แบ่ง อันอันอันนี้บ่ฮู้เด้ออันนี้
เอ๊ะ
มันมาแล้ว
บ่ฮู้เด้อ เฮ้ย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 
มามามาไปตายแล้วเพื่อนตายแล้ว
สี่คนแล้วนะ
เพื่อนโดนแล้ว
ได้
อ้าวเฮ้ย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 
กี่คนอ่ะ คนเดียวคนเดียว
เหรอใช่เหรอ
เห็นอยู่คนเดียวอ่ะ
ไม่
ยิงเลยยิงเลยฮะ
โอ๊ย มันคนเดียวตรงไหนวะว้ายไม่ใช่คนเดียว
ชนชนชน
ไม่ใช่คนเดียว
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อโทษทีโทษทีโทษทีเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวน่ะ
เดี๋ยวผมช่วยแป๊บนึงนะ
อยู่เลย
เจ๊โดนแล้ว
เออไม่เป็นไรเออ
โดนแล้ว
ผมช่วยคนหนึ่งก่อน
เราไม่ต้องไปเนี่ยนะ
ใครถึงใครถึงยิ่งแล้ว
อ่าโอเคเอาช่วยแล้วหนึ่งคน
เอา
สองคนละโอเค
เอาไปนะ
อ่าเจ๊รอแป๊บนึงนะ
ครับ
มันอาจมันอาจจะดักอยู่แป๊บนึง
ก็อยู่นี่แหละเจ๊ยังไม่ออกจากหน้ากล่องเลย
เราโหลดเอา มันยังอยู่ไหมเออ
อยู่
อยู่เออโอเคนั่นแหละ โหลดเอายังไงเอาแล้วเราเอ้า ใครยิงวะ มาใครจะยิงก็เอา
มันตกมามันก็ ล้างโอ้บ้าที่หาย
โอ้ยังวนวนเวียนเวียนอยู่เลยนะแต่ว่าแต่ว่าก็เก็บ
ตาย
โอเคโอเค
ได้อยู่หรอก
กี่ตัว
ตีหนึ่ง
สี่คนเลยเหรอ
<laughs> รวมพลัง <laughs> รวมพลัง รวมพลังยิงรถเลย
สี่คนเลยเหรอโอ้ย ยิงยังไงเนี่ย ถ้าสักสองคนน่ะสามคนน่ะว่าไปอย่างนะ
บอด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 
เจ๊เจ๊ปืนยิงลอยไหม
ปืนอะไรอ่ะ
ปืนยิงลอยไหม เอส วายเมื่อกี้เอ้า
สายมือบิ๊ก <laughs> มาอีกแล้ว โคตรเยอะเลยทีนี้บอด
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เอาเจไม่ได้เหรอ
ฮะ
นี่กำลังไปเอาเจ๊
ข่อยเป็นแท็กแล้ว
เดี๋ยวเราด้วยเราด้วย
ข่อยเป็นแท็กแล้วพี่ป่า
เอาไหม
มา
เอาพร้อมนะ มันมันเจ๊ออกแล้วใช่ไหมตรงนั้นอ่ะ
มา
ใช่ออกมาละ
ต้องยิงให้ได้สักตัวโซสองตัวถึงเอาได้เดี๋ยวเดี๋ยว มันยังอยู่ไหมอ่ะ แต่ผมว่าไปแล้วมั้ง ไปเอาเลยนะ ไม่เป็นกันแล้วนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
อืม
ก็หรือว่าเอาอีกคันนึงอ่าอีกคันนึงดีกว่าเออ ไอ้เจ้อยู่ตรงไหน
ดูนี่ดูนี่
นั่นแหละ
เอามาหนึ่งเมา เอาเมา
โอ้อย่างเท่เลย อ่าเอาเจ้ช่วยแล้ว โดดเอาเองอะ
<laughs>
ตานี้ต้องเป็นที่หนึ่งของเราแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลือรอยเท้าอีกแล้ว
ไม่ที่หนึ่งไม่ไม่ที่หนึ่ง ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองวะเนี่ยสองสองเนี่ย
อะไรเจ๊ อืมเดี๋ยวเจ๊
ไหนวะ
โอ้ยยังจะเซลล์อีกเหรอเนี่ยฉันจะลงไหนอ่ะ
แล้ววนกัน
ไป
ไปรวมกันตรงนั้นแล้วกัน
นี่เจมาแถวนี้ก็ได้นะของก็มีอยู่เนี่ย
เออก็จะไปหานี่แหละ
เออลืมเปลี่ยนสไนเป็นสโคปไปนั้นด้วย
ใครมา เพื่อนไหม
ไม่ขับรถแล้วเดินละ วงใกล้วงสุดท้ายแล้วเรื่องนี้
ที่หนึ่งจงเป็นของเรา
ลงเลย ค่อยๆเล่นไปสิ หนึ่งอีกไม่ไกลถ้าเล่นดี
มันเซลล์ฉันคงไม่มีปัญญาซื้อแล้วแหละมีเงินกี่บาทวะเนี่ยยังไม่มีสักบาทเลยเนี่ย
มาไปเอา
ๆเอาไหมเจ้ผมผมมีเยอะเลยเอาไหมมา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 ผมให้
มันจะไปซื้ออะไรอ่ะซื้ออะไรละได้ตอนนี้เอามัน
เอา
เอาเร็วเจ้มา
มันอยู่ในวง
ผมให้หมดเลยเอา
<coughs> เอา
ฮะดูได้ไหม เออเอาเอาไปหมดเลย
โอ้โหสองหมื่นแปด <laughs> โอ้
เอาเลย เออไปซื้อเลย ไปซื้อเลยเจ้ไปซื้อเลย เจ้ไปซื้อเลยตรงไหนใกล้ๆเนี่ยเนี่ยตรงนี้ไปได้เนี่ย
หารถ ในวงในวงก็มีอยู่แต่ว่าไม่รู้จะซื้อได้เปล่า
เออในวงนี้ ไม่รู้เจ้รีบไปก่อนถ้าจะซื้อผมให้ไปเลยไม่ใช้แล้ว
ไม่ใช่แล้วเธอได้สมใจหมายแล้วเซ่ วงวงมาแล้ววงมาแล้วหนีก่อน แลนก่อนบัดนี้ รถมอไซค์ใครเนี่ย ไปซื้อตายสมบัตินี้
เอ๊ะข้างหน้ามีคนเหรออ๋อ มานั่งใจหมด
โอ้ยข้างหลังนะ
อืม
ใครวะ
ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว เจ๊ยิงแล้ว
<laughs> บอท ห้าทีมสุดท้าย
ได้ยินเสียง
โอ้ยบ่มีประโยชน์ดอก
ได้ยินเสียงรถนี่คือคือ ได้ยินเสียงรถนี่คือหลอนเลยอะ
อืม
ช่วงนี้หลอนเสียงรถอยู่ เฮ้ย ยิง อาร์ พี จี ได้ยินเสียงไหม
อืม อืม
เอาเฮ้ย
เอ๊ะ
นั่น
อ้าว ไอ้ข้างหลังเหรอ อ๋อฝั่งนู้น
โอ้โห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 อยู่ตรงนี้วะ
โอ้ยอะไรไปกลางเจ๊เอาอะไรนะ
ไปเอาแล้วจะไปซื้อของกันเลย
ว่าแล้ว
เรียบร้อย
โอ้ย
หวัดดีสาวๆนะสาวๆได้อีก มีแจ้คนเดียวเนี่ยไม่แต่หนุ่มๆด้วยนี่
รอมันเข้าค่อยขยับ
หมดแล้วสู้ๆสู้
เออ
ๆอย่ากล้ามาเลยอย่ากล้ามาเลยโอ้ยโดน
โอ้โห สไนอยู่ตรงนู้น
โอ้ยน้อง
สไนอยู่ข้างล่างไม่เห็น
ไอที่สี่